อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่น้องในพระคริสต์ขอบคุณพระเจ้าในทุกวันและทุกกรณี ขอบคุณในความรักของพระเจ้า ให้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่3กันนะคะ เพื่อนร่วมงานเพื่อพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่าน เหมือนพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือนพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนม ไม่ใช่ด้วยอาหารแข็ง เพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับ และเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับได้ เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ เพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโล และอีกคนหนึ่งกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโล ท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่หรือ อปอลโลคือใคร เปาโลคือใคร คือผู้ปฏิบัติซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อ ตามงานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดให้แต่ละคน ข้าพเจ้าปลูก อปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงให้เติบโตนั่นต่างหากที่สำคัญ คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำก็เป็นพวกเดียวกัน และทุกคนก็จะได้บำเหน็จตามการงานของตน เพราะว่าเราร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้า และเป็นตึกของพระองค์ โดยพระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้วางรากลงแล้ว เหมือนนายช่างผู้ชำนาญ และอีกคนหนึ่งก็มาก่อขึ้น แต่ละคนต้องระวังให้ดีว่าเขาจะก่อขึ้นอย่างไร เพราะว่าใครจะมาวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้ว นอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์ บนรากนั้น ถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำ เงิน เพชร พลอย ไม้ หญ้าแห้งหรือฟาง การงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ ถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไป คนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวเขาเองจะรอด เหมือนดังรอดจากไฟ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือ ว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน ถ้าใครทำลายวิหารของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงทำลายคนนั้น เพราะว่าวิหารของพระเจ้าเป็นที่บริสุทธิ์ และพวกท่านเป็นวิหารนั้น อย่าให้ใครหลอกลวงตัวเอง ถ้าใครในพวกท่านคิดว่าตัวเป็นคนมีปัญญาตามหลักของคนยุคนี้ จงให้คนนั้นยอมเป็นคนโง่เพื่อจะได้เป็นคนมีปัญญา เพราะว่าปัญญาของโลกนี้เป็นความโง่ในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะมีเขียนไว้ว่า พระองค์ทรงจับคนมีปัญญาด้วยอุบายของพวกเขาเอง และมีเขียนไว้อีกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบความคิดของพวกมีปัญญาว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเปาโลหรืออปอลโล หรือเคฟาส หรือโลก หรือชีวิต หรือความตาย หรือปัจจุบัน หรืออนาคต ทุกสิ่งนั้นล้วนเป็นของท่าน และท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์ และพระคริสต์ทรงเป็นของพระเจ้า เอเมน พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ